สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคม ปี 2022 นะคะ อาทิตย์นี้เราลงให้ 2 เทปนะคะ เมื่อวานเราตอบคำถามไปเป็นเทปต่อเนื่องจากของอาทิตย์ที่แล้วที่พูดเกี่ยวกับเรื่องคนที่ขนทองเข้ามาแล้วโดนปรับนะคะ แล้วก็มีคนถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดพี่ใส่แหวนเพชรราคาแพงใส่นาฬิกาโรเล็กซ์ราคาแพงต้มหูเพชรเอยเอาใบมะกรูดเข้ามาได้ไหมกำไลงาช้างเข้ามาได้หรือเปล่านะคะ หรือว่าพระเครื่องเอามาได้หรือเปล่านี้เราตอบให้ไปเมื่อวานนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถจะไปดูได้เทปของเมื่อวาน EP 199 เดี๋ยวเราลงให้ในความเห็นที่ 1 ด้วยนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องที่จะพูดในวันนี้ขอแสดงความยินดีกับพี่ผู้หญิงคนไทยคนหนึ่งที่อยู่รัฐมิชิแกนค่ะ วันนี้เธอเพิ่งจะบอกเราว่านะคะ แจ้งว่าเธอได้เข้างานเป็น Air Hostess ค่ะ หรือว่า Flight Attendant นะคะ ที่นี่ของสายการบิน Delta Airlines ในวัย 47 ปีค่ะ โดยเธอเล่าว่านะคะ เธอก็เป็นแฟน YouTube คนหนึ่งด้วยเหมือนกัน แล้วก็มาอเมริกาเนี่ย แล้วก็สามีทิ้งนะคะ ปล่อยให้เลี้ยงลูกเล็กๆ 2 คนเมื่อ 10 กว่าปีก่อนนะคะ เธอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สู้ชีวิตมานะคะ แล้วก็เลี้ยงลูกไปคนเดียว แล้วก็ไปสอบเอา license นวดนะคะ แล้วก็ทำงานเป็นพนักงานนวดอยู่ที่คลินิกแห่งหนึ่งเป็นเวลา 11 ปี ปัจจุบันลูกสาวเข้าเรียนที่ college แล้วก็เลยทำตามความฝันตัวเองค่ะ พัฒนาตัวเองนะคะออกจากความกลัวออกจาก comfort zone นะท่านผู้ชมตอนนี้ได้รับเข้าทำงานเป็น Air Hostess แล้วนะคะ ที่สายการบินเดลต้าในวัย 47 ปีค่ะ เราก็ดีใจมากๆเลยนะ เรามีความรู้สึกว่าบรรลุเป้าหมายของการทำ YouTube คือบางทีนะท่านผู้ชมจะชมกันกี่คนก็แล้วแต่ แต่ขอมีแค่สักคนหนึ่งอะที่แบบยอมที่จะลุกออกมาพัฒนาตัวเอง ออกจากความกลัว ออกจาก comfort zone นะท่านผู้ชม แล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จไปตามความฝันของตัวเองได้ เราไม่แน่ใจว่าตอนที่เป็นหมอนวดอยู่เนี่ยได้benefit อะไรบ้างหรือเปล่านะคะ แต่แน่นอนว่าตอนนี้มาทำที่ airline ก็น่าจะมี benefit ที่ดีขึ้นนะคะ มากมายที่เธอจะได้รับแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ พี่ทำในสิ่งที่เขาเรียกว่าแก้วกล้ากล้าหาญมากเลยทีเดียวยินดีด้วยนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีกับคนไทยอีกหลาย ๆ คนที่นี่ด้วย วันนี้หัวข้อที่เราลงนะคะ เขียนว่าร้านอาหารโวยแม่ค้าออนไลน์แย่งลูกค้าร้านอาหารนะคะ เรื่องของเรื่องมันก็คือว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งขายอาหารออนไลน์ ก็หมายความว่าเธอไม่มีหน้าร้านไม่มีอะไรนะทำที่บ้าน แล้วก็ไปโพสต์เมนูตามเพจต่างๆ ก็จะเป็นพวกบ้านคนไทยสมาคมไทยอะไรอย่างเงี้ยที่คนไทยเขาเข้าไปอ่านกันนะคะ แล้วก็ไป ก็ให้เขาสั่งตามออเดอร์ว่าอาทิตย์นี้เสาร์นี้จะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะให้ไป pick up หรือ Delivery อะไรก็แล้วแต่ตาม option ที่เขาให้เลือก ทีนี้ ก็มีร้านอาหาร นะคนที่ทำงานร้านอาหารมาโพสต์โวยนะคะว่าเป็น หนึ่งเป็นพวกแย่งลูกค้าร้านอาหารของเขานะคะสองพวกนี้ดูเป็นคนเห็นแก่ตัวจังเลย ไม่ต้องเสียอะไรเลย ไม่ต้องเสียค่าที่นะบางทีก็ไปตามงานวัดต่างๆ แล้วก็ไปตั้งแล้วก็จ่ายรับเงินสด แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าอะไรให้วัดหรือเปล่านะคะ หรือว่าบางทีไม่ต้องเสียค่าเช่าร้าน ไม่ต้องเสียค่าพนักงานค่าของอะไรเลยนะคะเขาก็มีการโวยแล้วก็พี่คนนี้ก็เลยบอกว่าความคิดเห็นของเราคิดว่ามันเป็นยังไงสำหรับเราตัวเราเองเรามองว่ามันเป็น alternative way หรือว่ามันเป็น option ให้ลูกค้า แต่พอเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เรานึกถึง ฝรั่งเนี่ยเขาชอบพูดขึ้นมาคำหนึ่งหรือประโยคหนึ่งว่า competition drives innovation หมายความว่านะการแข่งขันมันก่อให้เกิดหรือว่ามันขับเคลื่อนให้ไปสู่การพัฒนาหรือการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะคุณสังเกตว่าบางทีเนี่ยก่อนที่ร้านอาหารจะไปโวยแม่ค้าออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ บางทีเราต้องดูตัวเราก่อนด้วยนะ เพราะร้านอาหารบางร้านเนี่ยบางทีอยู่มานาน อยู่นานฉันก็จะทำแบบที่ฉันจะอยู่เพราะฉันไม่มีคู่แข่ง ไม่มีการแข่งขัน ฉันทำอย่างนี้ของฉันมาเป็น10 10 ปีละนะ แล้วมันก็เลยไม่มีที่เรียกว่า quality control หมายถึงว่าการควบคุมคุณภาพ บางครั้งคุณจะสังเกตว่าร้านอาหารไทยบางร้านที่อเมริกา คนไทยไม่เข้าไปกินด้วยซ้ำเพราะอะไร รสชาติมันไม่ได้แบบที่คนไทยต้องการเลย เพราะเป้าหมายของเขาคือเขาขายฝรั่ง บางทีคุณจะเห็นผัดไทยเนี่ยหวานมาก หวานมากจริง ๆ หรือบางทีเส้นแตกกระจุย เพราะว่าบางทีมันไม่ใช่คนไทยผัด แล้วมันไม่ใช่เป็นสไตล์ไทยผัด บางทีเขาไปจ้างชาวต่างชาติมาผัด เขาก็ไม่รู้วิธีการ เขาก็ทำหน้าที่ผัดผัดผัด คุณจะสังเกตว่าผัดไทยบางร้านเนี่ยนะ เส้นแตกชนิดที่ว่าคุณเอาตะเกียบคีบไม่ขึ้นแล้วนะ ก็มีนะคะ อันที่สองเนี่ยที่เราเคยเห็นก็คือ ยำวุ้นเส้นกับยำซีฟู้ดปกติกินที่เมืองไทย main หลักๆ มันก็จะเป็นน้ำปลา น้ำตาล พริกอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ มะนาว ที่นี่เขาใส่อะไรด้วยรู้ป่ะ เขาใส่ น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาเข้าไปในยำวุ้นเส้น ถามท่านผู้ชมหน่อยว่าคุณท่านผู้ชมกินเข้าไปได้ไหมอะมันหวานมากเลยอะแปลว่าเขาตั้งใจจะขายฝรั่ง นะ แล้วบางร้านเนี่ยราคามันก็ไม่สมดุลกับสิ่งที่ให้ บางที portion มันก็เล็กมากเลย บางทีให้มากระจิ๋วเดียว ราคาก็แพง แล้วก็รสชาติมันก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็การบริการก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้อง concern เพราะบางทีพนักงานเสิร์ฟนะ บางทีเห็นคนไทยเดินเข้าร้านก็ไม่อยากเสิร์ฟแล้วเอาหน้าตูดมาใส่ทันทีเลย แล้วอยากจะให้เราให้ทิปอะไรอย่างเงี้ย ก็มีบางทีน้ำก็ไม่เติมอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะคะ แล้วล่าสุดมันก็มีดราม่าน้ำปลาพริกขึ้นมาท่านผู้ชม อันนี้เราก็เพิ่งเคยเห็นมีคนโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะ เขาเขียนมาบอกว่ามาส่งรถที่ชิคาโก หาข้าวกลางวันกินขับรถมาร้านนี่เกือบ 10 ไมล์มาที่ร้านไทยที่ว่านี้สั่ง lunch special นะคะ8เหรียญ99 เซนต์ very small portion ขอแตงกวากับต้นหอมเขาบอกว่าไม่มีข้าวผัดจืดๆ เลยขอน้ำปลาพริกมาด้วย โดนชาร์จค่าน้ำปลาพริก2เหรียญ95 เซนต์ตั้งแต่เกิดมาอายุเกินครึ่งร้อยแล้วไม่เคยเห็นร้านไหนคิดค่าน้ำปลาพริกเลย ขอให้ธุรกิจท่านเจริญรุ่งเรืองเร็วๆ ขายน้ำปลาพริกก็อาจจะรวยได้นะ นี่คือสิ่งที่เขาโพสต์ ซึ่งร้านนี้เราไม่เคยไปนะคะ และเราไม่เคยกิน เราไม่รู้ว่าเนี้ยจริงหรือเปล่าที่ลบ ชื่อร้านเนี่ยไม่ได้แปลว่ากลัวโดนฟ้องหรืออะไร แต่เนื่องจากเราไม่รู้เขาดราม่ากันเองหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเรื่องจริง ซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราก็ถือว่ามันก็อาจจะเป็นครั้งเดียวที่ลูกค้าเข้าไปกินแล้วจะไม่ไปอีกเลย เช่นเดียวกันนะคะ แต่เราจะยืนยันกับท่านผู้ชมว่าร้านอาหารไทยในอเมริกาไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกร้านนะ หลาย ๆ ร้านใจดีมากนะ จะขอน้ำปลาพริก จะขอพวงพริก จะขอพริกน้ำส้มอะไรเงี้ยเขาให้ทั้งนั้นแล้วก็ไม่คิดด้วย แต่เราไม่รู้ว่าเนี้ยเขาคิดจริงหรือเปล่า ถ้าคิดจริงก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่คนเขาก็จะไม่ไป เข้าใจปะคะ ทีนี้พอมาถึงอันนี้คือในส่วนของร้านอาหารนะที่เรา concern มาถึงในส่วนของแม่ค้าออนไลน์ บางทีร้านอาหารบอกว่าแม่ค้าออนไลน์ไปแย่งลูกค้าเขา แต่เรามองว่ามันไม่น่าใช่ เพราะว่าคุณมีลูกค้าที่เป็นเป้าหมายของคุณอยู่แล้วคือฝรั่ง เพราะในส่วนของแม่ค้าออนไลน์เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไปตามโพสต์ขายของตามพวกบ้านคนไทย พวกเพจโน่นเพจนี่สมาคมไทย พวกเพจคนไทยอ่ะ ดังนั้นลูกค้าฝรั่งเนี่ยมันไม่มาอ่านอยู่แล้ว ถูกปะเป้าหมายของแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าไทยทั้งนั้น ถ้าคุณสังเกต ดังนั้นจะมาบอกว่าเขาไปแย่งลูกค้าคุณเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ อันที่สองก็คือ เมนูของแม่ค้าออนไลน์ถ้าคุณสังเกตเนี่ยเขาจะเป็นเมนูที่ไม่ใช่เป็นเมนูที่ร้านอาหารทั่วๆไปทำยกตัวอย่างเช่น น้ำพริกกะปิ ข้าวขาหมู ตำป่าตำมั่วตำซั่วตำปลาร้าอะไรพวกนี้เต้าเจี้ยวหล่นกระเพาะปลา อะไรอีกอะแกงส้มชะอมกุ้งอะไรพวกนี้ที่คุณไม่ได้ทำขายเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว ดังนั้นการที่คุณจะมาบอกว่าแม่ค้าออนไลน์ไปแย่งลูกค้าคุณเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะเขาทำเมนูที่มันต่างจากเมนูที่คุณมีอยู่แล้วนึกออกไหม อีกอย่างหนึ่งมันก็ทำให้ถูกปากลูกค้าคนไทยที่ต้องการจะกินอาหารแบบไทยๆแล้วมันหาได้ยาก ดังนั้นแม่ค้าออนไลน์จึงตอบโจทย์ลูกค้าคนไทยได้มากกว่าร้านอาหารทั่วไป ดังนั้นเราจึงจะบอกว่าถ้าร้านอาหารจะมาบอกว่าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยไปแย่งลูกค้าซะทีเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่ เพราะ1เมนูของคุณคุณก็ขายไม่เหมือนเขาอยู่แล้ว 2 ก็คือว่ากลุ่มลูกค้าก็ดูชัดเจนว่าคุณขายฝรั่งนะ แล้วก็ 3 ก็คือ บางทีอย่างที่เราบอกมันมีหลาย factor หลายปัจจัยไอ้ค่ะพริกน้ำปลาที่ต้องจ่ายเพิ่มนะ บริการที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในบางทีนะ คุณภาพอาจจะ quality อาจจะไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแม่ค้าออนไลน์เป็น option หนึ่งที่เขาเลือกได้ เขาก็เลือกถูกป่ะ คือถ้าเป็นคุณเองคุณก็ยังจะเลือกถ้ามันเป็น option อื่น อีกอันนึงที่เรามองก็คือการขายของออนไลน์แบบนี้ เรามองว่ามันเป็น opportunity หรือโอกาสในการที่แม่ค้าออนไลน์เขาจะได้ประลองฝีมือของเขา เพราะบางคนเขาอาจจะอยากเปิดร้านอาหารเองก็ได้ แต่ว่าเขายังไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดเปิดเองแล้วมันจะไหวไหม งั้นก็ลองขายแบบออนไลน์ดูก่อน เพราะว่าเราจำได้นะ เราเคยไปอาริโซนาที่ฟีนิกซ์นะ เราไปเจอร้านไทยร้านหนึ่งโคตรอร่อยเลย แต่ไม่ได้อยู่ในฟีนิกซ์นะ รู้สึกจะอยู่ที่เมืองเมซ่ามั้ง เขาขายเมนูนะ คุณภาพนะ อาหารอร่อย แล้วก็เป็นเมนูที่แบบรสไทยมาก เราไปกิน วันนั้นเราสั่งแกงส้มชะอมกุ้ง ผัดกระเพราหมูสามชั้นมั้งคะ แล้วก็จะมีตำมั่วตำซั่วตำป่าอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วเราก็ถามเจ้าของร้านเขาว่า เฮ้ยพี่ขายฝรั่งนี่พี่ขายรสนี้ด้วยหรือเปล่า เขาบอกเออ บางทีฝรั่งมันก็มานั่งกินตำปูเนี่ยนั่งดูดปูเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูดปูแบบไม่ใช่เป็นๆอ่ะ ดูดปูแบบปูที่เรากินกันอ่ะ แบบปลาร้าเขาก็กินอะไรอย่างเงี้ย เราก็งงบอกเฮ้ยพี่มันขายได้เหรอ เขาบอกเฮ้ยอาหารไทยมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้ปรับตามลิ้นฝรั่งนะ เอาแบบนี้เลย เราก็แบบเฮ้ยมันก็มีร้านไทยที่กล้าลง แล้วเขาก็ขายดีด้วย แล้วเขาก็บอกเราว่าก่อนหน้านี้ที่จะมาเปิดร้านเนี่ย เขาเคยเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายแบบนี้มาก่อน แล้วมันขายดีมาก เขาเคยขายได้เป็นพันเหรียญต่อการส่ง1รอบ พอมัน successful แบบนั้นมันก็เริ่มที่จะเห็นตัวเองว่าเฮ้ยถ้างั้นเรามาเปิดเองไม่ดีกว่าหรอ เขาก็เปิดร้านเองนะ แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ ซึ่งเราก็มองว่าการเป็นแม่ค้าออนไลน์บางทีมันก็เป็น opportunity ในการที่จะเห็นตัวเองว่าเฮ้ยเราทำได้ไหม เราโอเคไหม ลูกค้าจะติดเราไหม ฝีมือเราได้หรือเปล่าก่อนที่เราจะไปลงสนามจริงอะนะคะ อีกอันนึงก็คือว่า ถ้าเราจะบอกกับร้านอาหารนะว่าคุณอย่าไปคิดว่าเขาไปแย่งลูกค้าคุณ ลูกค้าเนี่ยเราจะบอกว่าถ้าของคุณเจ๋งจริงนะ ต่อให้ไกลแค่ไหนลูกค้าก็ไป แพงแค่ไหนลูกค้าก็จ่าย คิวยาวแค่ไหนมันก็รอ อันนี้เราพูดถึงตัวเราเองเลยนะ มันจะมีช่วงประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย คนไทยที่เมืองไทยเนี่ย มันจะเป็นช่วงหน้าทุเรียนหน้ามังคุดพอดีใช่ป่ะ เขาก็โพสต์แต่รูปทุเรียนรูปมังคุดฉันก็อยากกินนึกออกป่ะ แต่คุณรู้ไหมราคาทุเรียนในอเมริกาที่เขาส่ง import เข้ามาเนี่ย รู้สึกเท่าที่เราเห็นนะ กล่องนึงมันมี2เม็ดใหญ่ๆอ่ะ 35 ดอลต่อ1กล่อง หรือว่ามังคุดเขาขายกัน เราเทียบราคากับคนรู้จักที่ฟลอริดา เขาบอกว่า2พาวเขาขาย 17 เหรียญ ที่แคลิฟอร์เนียเขาบอกว่าเขาขายพาวละ 12 เหรียญ คุณคิดดูมังคุดเนี่ยพาวนึงมันก็จะอาจจะมีแค่ 5-6 ลูกเท่านั้นเอง แต่ใครจะมานั่งกินมังคุดแค่ 5-6 ลูก เราเชื่อว่ามันต้องมีคนแบบเราที่แบบกินมังคุดทีต้องกินเป็นกิโลกิโลเป็นแบบว่าเยอะๆอ่ะ ดังนั้นบางคนขาย 10 พาว 185 เหรียญเท่าที่เราเห็นนะ ก็ตกพาวละ 18 เหรียญ50 เซนต์มันแพงมากเลย ทีนี้เพื่อนก็บอกว่า เฮ้ย ลองไปดูที่แคนาดาไหม ปรากฏว่า week ที่ผ่านมามันติด 4th of July พอดี งานไม่ได้ทำใช่ป่ะ เราก็ด้วยความบ้า เฮ้ย ขับรถไป 8 ชั่วโมงไปที่แคนาดา แล้วคุณคิดดูค่าน้ำมันตอนนี้ น่าจะแกลลอนละ 6 เหรียญ 7 เหรียญแล้วนะ ตอนนี้ที่ชิคาโกถ้าซื้อซูเปอร์นะ 6 เหรียญกว่า คุณคิดดูว่าเราก็บ้านะ ขับ 8 ชั่วโมงไป แต่เราก็แบบว่าคุ้มค่ามากไปถึงไชน่าทาวน์แม่เจ้าไปเจอทุเรียนเป็นสดๆเลยนะ ไม่ใช่ frozen ก็คือเขาปอกให้ตรงนั้นที่ไชน่าทาวน์นะ 70 เหรียญต่อลูกหนึ่งได้มา 8 เม็ด ก็ยืนกินไปตรงนั้นแหละ กินไปครึ่งหนึ่งก่อนแล้วเก็บไปครึ่งหนึ่งเดี๋ยวน้ำตาลขึ้น แล้วก็ไปที่ร้านมันเป็น grocery อีกร้านหนึ่งชื่อร้านโอเชียนนะ แล้วก็ได้มังคุดมาแม่เจ้าอย่างสด ขายแค่พาวละ4เหรียญ99 Canadian dollar เท่านั้นเอง ฉันก็ซัดไปเลยบอกว่า ไม่รู้จำไม่ได้ว่ากี่พาวแต่เข้าใจว่ากินมัน10พาว กินจนพุงกางตรงนั้นเลย เพราะมันขนเข้าอเมริกาไม่ได้ไง มันต้องกินตรงนั้น ก็เอาจนแบบว่าหนำสำราญ อย่างที่บอกกับท่านผู้ชมว่า คือบางทีไกลแค่ไหน ลูกค้าอย่างเรามันต้องมีอะที่ประเภทว่า เฮ้ยไกลฉันก็ไป นะ ถ้าคุณภาพดีราคาไม่แพงฉันก็จ่าย แล้วบังเอิญเราก็ไปเจอร้านอาหารร้านหนึ่งนะ เป็นร้านวันนั้นอยากกินข้าวมันไก่ เราก็แบบหาร้านข้าวมันไก่ก็ไปเจอร้านร้านหนึ่งชื่อร้านไทยนิยมนะเป็นร้านเล็กๆ เป็นคูหาเดียวเดินเข้าไปนะก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะเมนูเขาอะมีไม่ถึง10เมนูท่านผู้ชม เราก็แบบฮะขายกันแค่นี้เองเหรอ เออ แต่เราก็ได้กินข้าวมันไก่แต่เชื่อไหมว่าข้าวมันไก่เขาโคตรอร่อยเลยอะเราก็เลยถามเจ้าของร้านว่าเฮ้ยทำไมพี่ขายของน้อยจังเขาก็บอกว่า พี่ก็ขายตามเมนูที่พี่ถนัด แล้วการที่เขาทำในสิ่งที่เขาถนัดเนี่ย มันจะได้โฟกัสได้ในสิ่งที่เขาทำซึ่งนี้เราเห็นด้วย มันก็เลยทำให้เราย้อนกลับมาถึงแม่ค้าออนไลน์ ถ้าคุณสังเกตกลุ่มแม่ค้าออนไลน์เนี่ย เขาจะไม่ขายเมนูแบบ wide variety นะ เขาจะขายของเขาในสิ่งที่เขาอาจจะถนัดในสิ่งนั้น เช่นถ้าเขาขายข้าวมันไก่เขาก็จะขายแต่ข้าวมันไก่ หรือบางคนขายลาบ ขายกระเพาะปลา ขายแกงส้ม เขาก็จะทำของเขาอยู่แค่นั้น แต่มันโฟกัสในฝีมือไง มันก็จะมี quality control หมายความว่าคุณไปกินครั้งไหน มันก็อร่อยทุกทีอ่ะ บางทีร้านอาหารต้อง concern เรื่อง quality control ด้วยนะว่า บางทีคุณเปิด 30-40 เมนูเนี่ย มัน wide variety ก็จริง แต่บางทีถ้ามันไม่โดดเลยสักเมนู มันไม่ได้เลยสักอันเนี่ย บางทีลูกค้าเขาก็ไม่ไปเหมือนกัน การที่จะมาว่าแต่ว่าแม่ค้าออนไลน์ไปแย่งลูกค้าของเราเนี่ย บางทีเราว่าไม่ใช่ ถ้าคุณเจ๋งจริง ถ้าของคุณคือของจริงเนี่ย ลูกค้าบ้าอย่างเรามีประเภทไกลแค่ไหนฉันก็ไป รอนานแค่ไหนฉันก็รอ แพงแค่ไหนฉันก็จ่ายขอแค่คุณภาพกับสิ่งที่เราจ่ายตังค์เนี่ย มัน match กันเนี่ย เราเชื่อว่าคนเขาก็ไป แต่อันนึงที่เราอยากจะฝากกับแม่ค้าออนไลน์สักนิดนึงนะคะ คือการที่คุณขายของคุณทำงานคุณก็ได้เงินนะ แต่เป็นเงิน cash กรุณาเสียภาษีด้วยนะคะ มันก็จะได้แฟร์กับการเป็นประชาชนของที่นี่ อีกอันนึงก็คือเรื่องของ การบอกวันผลิตบางทีคุณขายส่งที่มันเป็นของกล่องๆไปขายตามร้านไปฝากตามหน้าร้านขายเนี่ย อยากจะให้บอกวันผลิตด้วยว่าคุณผลิตวันไหน มันก็จะเป็นการแฟร์กับลูกค้า ที่เขาจะได้ตัดสินใจว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันผลิตมาแล้ว 5 วันเขาจะกินไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางทีถ้าเขาไม่กินมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานึกออกปะให้นึกถึงใจเขาใจเราด้วย เราก็อยากได้ของที่เราสามารถตัดสินใจได้ว่าเราจะกินไหมถ้าเกิดมันทำมาหลายวันแล้วนะคะสำหรับนี้ต้องลาไปก่อนนี่กันตอบคำถามให้ท่านผู้ชมฟังนะสำหรับนี้เป็นความคิดเห็นเราความคิดเดียวนะแต่คนอื่นจะคิดยังไงก็อันนี้แล้วแต่นะคะ open แต่ว่าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอาทิตย์หน้าจะมาตอบคำถามให้อีกนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ สวัสดีค่ะ